อนาคตมันจะถึงจุดที่เครื่องจักรจะมาควบคุมมนุษย์ไหมเนี่ย ผมอาจจะตอบไม่ได้แต่ผมคิดว่าผมอาจจะอยู่ไม่ถึงตรงนั้น น่าจะไปก่อน ผมว่า ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยถ้า ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอยู่ใน ไอ ที นะฮะเป็นเป็นผู้ใช้ทั่วไปก็รู้สึกว่าชีวิตเราสะดวกสบายจากเทคโนโลยีเนี่ยเร็วขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้น สี่ห้าสิบ ปีไม่เร็วไปที่เราอาจจะมีเครื่องจักรกลที่เริ่มตัดสินใจได้ ขณะเดียวกันเราคงมีกรณีปัญหา อันใหม่ๆที่จะท้าทายมนุษย์อีกต่อไปมันจะจะทำให้ตัว machine เหล่านี้มันทำงานผิดเพี้ยนไปอย่างที่ฟากหนึ่งเขากลัวผมว่าก็มีความเป็นไปได้ครับ
แต่ผมมองว่าบทบาทใหม่ของมนุษย์คือบทบาทที่เราจะต้องอาใช้ส่วนที่เราเก่งกว่าคอมพิวเตอร์นะครับในเรื่องของการมี empathy การเข้าใจเพื่อนมนุษย์นะครับการเข้าใจว่า สมมุติเราจะสร้างผลิตภัณฑ์เราจะสร้างนวัตกรรมนะครับผมเชื่อว่ามนุษย์มีความสามารถมากกว่าในการที่จะไปดึงออกมาให้ได้ว่าเราควรจะสร้าง Product อะไรยังไง
มีบางคนเนี่ยเขาคิดว่า ในในช่วงเวลานั้นเนี่ย อาจจะผ่านช่วงที่เขาเรียกว่า singularity ไปแล้ว เป็น จุดเวลาที่ เหมือนกับว่าคอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรเนี่ย มันมีจิตสำนึกแล้วมันคิดได้แล้วก็ มันสามารถทำอะไรที่ มนุษย์ทำไม่ได้ แล้วต่อจากจุดเปลี่ยนนี่คือเส้นกราฟของของเครื่องจักรมันจะเหนือกว่ามนุษย์ คือการออกแบบ เอ ไอ คือตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ เทคโนโลยีมันกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา เราควรจะ ได้อะไรที่ที่เป็นไปตามความต้องการของเรา
อาจจะเป็น concern สำหรับประเทศไทยนะครับค่าแรงประเทศเราค่อนข้างต่ำ นะครับประเด็นหนึ่งที่ต่างชาติเขากลัวคือเขากลัว เขาอยากจะเอาคอมพิวเตอร์มาทดแทนแรงงานคนซึ่งมันเป็นต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับของของต่างชาติแต่ในประเทศเราแรงงานคนนี่ถือว่าถูกมาก
เพราะฉะนั้นอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า ประเทศไทยก็อาจจะเหมือนกับอเมริกา ที่ที่ในอนาคตสัก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้าอะไรเงี้ย
เอ่อเราอาจจะไม่มองแล้วว่าเป็นเหมือนกับว่าแต่ละประเทศเพราะความที่เราใกล้กันขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้ามองโลกในแง่ดีก็คือเราจะได้สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นอีกเยอะสำหรับชีวิตมนุษย์นะครับถ้ามันเกิดขึ้นที่ไหนในโลกผมว่าประเทศไทยก็น่าจะไม่ต่างมาก
ผมเชื่อว่าสังคมมันมีวิธีเปลี่ยนปรับตัวเองไปในทางของมันนะครับตอนปฏิวัติอุตสาหกรรมอยู่ดีๆคนก็ไม่ต้องใช้แรงงานแล้วเรามีเครื่องจักรมาแทนคนนะครับ มันก็มีหนทางใหม่ๆนะครับคนก็ย้ายมาทำงานใน ธุรกิจให้บริการนะครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่คนเก่งกว่าเครื่องจักร
คือคือสมมุติถ้าวันนี้โลกมันไม่ได้มี เอ ไอ นะครับ โลกมันมีอย่างอื่นเข้ามาเนี่ย เทคโนโลยีหรือหรือ creative idea หลายอย่างเข้ามา มันก็ทำให้อุตสาหกรรมบางอย่างธุรกิจบางอย่างหายไปนะครับ โลกก้าวไปทุกวัน ดังนั้นการที่เราจะอยู่ได้ก็คือก็กลับไปที่เดิมคือเราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เราอาจจะไม่ชอบมันนะครับ แต่เรายอมรับมันแล้วพยายามปรับตัว เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเราเราไม่น่ากลัวเราก็จะเกาะกับคลื่นเหล่านี้ไป
ผมอาจจะ ให้หุ่นยนต์ไปพูด สักสองชั่วโมงแรกเรื่องที่มันพื้นๆอะไรเงี้ย แล้วพอเป็นช่วงถามตอบผมก็มา หุ่นยนต์ก็ไปอยู่ข้างๆปิดเครื่องชัตดาวน์แป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
มนุษย์อาจจะแพ้ด้วยความการประมวลผลการคิดอาจจะไม่เท่ากับความที่เป็นคอมพิวเตอร์เพราะมี limitation ของคนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมนุษย์ก็มีโอกาสจะชนะ
เครื่องจักรเนี่ย มันจะ มันจะมีอำนาจได้หรือมีพลังได้มันต้องไป ไปยึดฮาร์ดแวร์มันจะทำอะไรไม่ได้ก็คือเผื่อคุณไปถอดปลั๊กมันนะเรื่องแบบนี้มนุษย์เก่ง
ต้องถามว่ามนุษย์คนที่ควบคุม เอ ไอ คือใคร เพราะสุดท้ายคือผมว่า เอ ไอ ฉลาดไม่ฉลาดขึ้นกับคนที่สร้างมัน